สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวบนแบบสามสิบหกชุดโต๊ด ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองเลยนะคะ อ่ะ ใครยังไม่ได้ชมคลิปที่หนึ่งก็มีความสำคัญนะคะ ต่อเนื่องกันมา ทีนี้เรามาดูคลิปที่สองเลยนะคะ เข้มงวดเข้าไปทุกทีนะคะ เราจะมาดูสองตัวบนแบบสามสิบหกชุดโต๊ด อันนี้เป็น เออเป็นชุดอมตะนะคะท่านผู้ชมใช้ได้ตลอดชีพเลย ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ อาจารย์ก็ชอบในสูตรนี้ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเล่นไปทั้งหมดเท่าไหร่คะสามสิบหกชุดนะ เราทำสูตรต่างๆก่อนใช่ไหม แล้วเราค่อยมาเรียนสูตรนี้ เราจะได้ทราบว่าไอ้ตัวเลขที่เราจะใช้เล่นน่ะ ใช้เสี่ยงโชคเนี่ย มันอยู่บรรทัดเดียวกันหรือว่าคนละบรรทัดนะคะ อ่ะ มาดูที่มาที่ไปของแนวทางของตัวเลข อาจารย์ขอขยับนิดนึงนะ เคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะ อ่ะ เริ่มตั้งแต่ อาจารย์ทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ หลายงวดเลย แต่แค่ดูแนวทางของตัวเลขแค่นั้นพอนะคะ ตามนี้เลย อันนี้จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรคะเนี่ยนะคะ เป็นเด่นสองตัวบนนะ สามสิบหกชุดนะ เป็นสามสิบหกชุดโต๊ด ความหมายคือถ้าชอบตัวไหนก็กลับตัวนะคะ อาจารย์ให้ดูแนวทางก่อนนะคะ มาดูแต่ข้างบนนะ อาจารย์เขียนแนบข้างล่างให้นี่ไม่ต้องดูนะคะ จะไม่อธิบายด้วยนะคะ อธิบายแต่ข้างบนนะ ออกมาที่ เอ่อ ศูนย์แปด นะคะท่านผู้ชมก็คือ ศูนย์ กับ แปด อยู่คนละบรรทัดกันนะคะ เก้าเจ็ด นะคะ ก็คือ เก้า กับ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ห้า นะคะ คือ ศูนย์ กับ ห้า นะ แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ หลุดเป็นงวดที่หนึ่งนะคะ นี่อาจารย์เขียนนะ หลุดงวดที่หนึ่งนะคะ สำหรับบน ต่อมาเลยนะคะ หนึ่งแปด นะ หนึ่งแปด นะ ก็ เอ่อ กลับมาเข้านะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้า ก็ อ่ะ หนึ่งกับเก้า นี่นะคะ สี่สอง นะคะ สี่สอง แล้วก็ อ่ะไหนนะคะหนึ่งสองนะคะคนละบรรทัดกันนะแล้วก็เก้าหก เก้างวดนะคะเฉพาะบนนะหลุดหนึ่งงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะเอามาเปิดข้างนอกนะมันชนกล้องนะคะ ต่อมามาดูงวดที่สิบเลยนะคะงวดที่สิบ นี่ค่ะ จะเป็นสองตัวบนนะงวดที่สิบนะ ก็อะไรคะเนี่ยศูนย์เจ็ดนะคะเข้านะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่คนละบรรทัดกันนะคะแล้วก็ศูนย์ห้านี่เข้านะคะเอาแต่ข้างบนนะเข้าแล้วก็ เก้าสี่นะคะเก้าสี่ แปดสามนะคะ สามสอง ศูนย์สามนี่นะคะศูนย์สามคนละบรรทัดกันนะหกเก้าหกกับเก้าแล้วก็ศูนย์หก ศูนย์หกนี่นะคะ อ่ะ หลุดมาแล้วนะคะข้างบนหนึ่งงวดแล้วนะหนึ่งงวด สิบแปดงวดนะคะสิบแปดงวดเนี่ยค่ะหลุดหลุดหนึ่งงวด อ่ะอาจารย์ทำล่างให้ดูด้วยเฉยๆนะล่างก็เข้าดีนะคะท่านผู้ชม อ่า ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างอย่างเงี้ยหลุดนะคะล่างเนี่ยดูนะคะ อันนี้เราเน้นบนก่อนนะเรากำลังเรียนบนนะคะท่านผู้ชม อ่าสิบสิบเก้านะอันนี้งวดที่สิบเก้า อาจารย์ทำให้เนาะ เหนื่อยนะคะ แต่ก็อดทนนะอันนี้ศูนย์หกเนาะศูนย์หก แปดเก้านะคะ แปดเก้านะคนละบรรทัดกันมีนะศูนย์ห้านี่ค่ะศูนย์ห้าเก้าสามเก้าสามอ่ะยาวไปเลยเนาะเก้าหกนี่คู่นี้นะ แล้วก็หนึ่งเก้านี่ค่ะอ่ะอันนี้หลุดเป็นงวดที่สองนะคะบนเห็นไหมอันนี้ยี่สิบยี่สิบห้างวดนะหลุดงวดที่สองแล้วเห็นไหมคะ ต่อมานะคะ อันนี้ค่าอะไรคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะเข้านะคะต่อมาห้าสอง อ่ะห้าสองอยู่บรรทัดเดียวกันนะเดี๋ยวอาจารย์เขียนก่อนเนาะนี่หลุด เขียนปากกาแดงเลยนะ หลุด เอองวดที่สามนะ หลุดสามงวดแล้ว นี่ค่ะหลุดสามงวด ข้างบนข้างล่างก็หลุดไปด้วยเลยนะคะ อ่ะต่อมานะ อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยยี่สิบเจ็ดงวดหลุดสามแล้วนะ อ่ะเปิดก่อนเนาะ อ่ามา ดู งวด ยี่สิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวต้องเพิ่มการหลุดแล้ว เดี๋ยวเขียนลบตรงนี้ออกก่อนนะ งวดที่ยี่สิบแปดนะตรงนี้เขียนไว้ตรงนี้นะ ยี่สิบแปดอันนี้งวดที่ยี่สิบเก้าอ่ะ เขียนให้มันตรงข้างบน เอาเอาบนเป็นหลักนะแล้วก็ยี่สิบเก้า ออกมาที่แปดเจ็ดสามใช่ไหมคะเจ็ดกับสามนี่อยู่คนละบรรทัดกันก็เข้าไปนะคะแล้วก็บนล่างออกเหมือนกันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะต่อมางวดที่แล้วนะคะออกเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมนี่ค่ะศูนย์กับเจ็ดนะคนละบรรทัดกันก็แสดงว่าสูตรนี้มันยังเข้าอยู่นะแม้แต่เราจะไปเลือกตัวอื่นก็ตามนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบตัวไหนนะ ตัวอาจารย์เองก็ไม่ทราบมันออกตัวไหนนะ นะคะแล้วข้างล่างออกเก้าเก้าข้างล่างเก้าเก้าอยู่บรรทัดเดียวนะคะบรรทัดนี้ไม่มีเลขเก้ารองรับก็หลุดไปนะคะอ่ะทีนี้เราเน้นที่บนนะหลุดมาแล้วทั้งหมดนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้เนาะกันลืมนะสามงวดแหละ อ่ะยี่สิบเก้างวดหลุดบนนะคะสามงวดนี่อาจารย์เขียนโน้ตไว้ตรงนี้นะต่อมาถ้าสำหรับงวดนี้ เอ่อได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า อาจารย์เช็คแป๊บหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวดูก่อนนะอาจารย์ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ โอเคถูกต้องนะคะถูกต้อง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะคะจะเป็น ตัวที่ สองตัวสองตัวบนแบบสามสิบหกชุดนะคะสามสิบหกชุดเป็นสามสิบหกชุดโต๊ดนะ สามสิบหกชุดโต๊ดอ่าเราชอบตัวไหนก็ให้อยู่คนละบรรทัดกันเดี๋ยวอาจารย์ขอเก็บสูตรนะคะอันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะคะทั้งหมดยี่สิบเก้างวดนะหลุด สามงวดนะคะ สูตรสามงวดนะมาดูเลยเนาะ อันนี้มาดูของงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็คือ จะเป็น เออเดี๋ยว งวดที่ สามสิบแล้วเนาะยี่สิบเก้างวดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ยี่สิบเก้างวดหลุดสามงวดอันนี้จะเป็นงวดที่สามสิบนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้จะเป็นสองตัวบนแบบอันนี้คือชุดอมตะนะคะท่านผู้ชมคือดูได้ตลอดชีพเลยนะคะสูตรแบบนี้นะ เออมีเข้ามีหลุดนะ อันนี้ก็สามงวดแล้วนะที่หลุดไปเราดูงวดนี้อาจารย์คิดว่าแนวทางไม่น่าจะหลุดนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อิงเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียว เรามาดูนะคะสูตร สูตรสูตรที่ชอบติดเขาเรียกอะไรคะสิบหน่วยบนใช่ไหมเราจะอาศัยสูตรเยี่ยมนะคะ สูตรเยี่ยมเดี๋ยวอาจารย์ลดลงเอ่อขยับเอาก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวลดแล้วมันจะตัวเล็กนะคะเนี่ย สูตรนะคะ เออ เออต้องต้องคัดนะคะคัดที่ติดเลขเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มาจากสูตรเยี่ยมนะ ใช่ไหมที่อาจารย์สอนไปให้ในข้อมูลบนนะสูตรเยี่ยมนี่ชอบมาที่สิบหน่วยใช่ไหม ไม่ว่าจะอยู่สิบหรืออยู่หน่วยก็ตามก็จะมีตรงนี้นะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อาจารย์ขีดเส้นเส้นแดงๆไว้นี่นะคะอ่ามันจะต้องมีแน่นอนนะถ้าเกิดจะยึดเจ็ดแปดเก้าศูนย์สำหรับตรงนี้นะเลขหกกับเลขหนึ่งก็จะไม่สวยเฉพาะสิบหน่วยนะเราตัดออกไปเลยนะคะเฉพาะตรงนี้เห็นไหมคะ เอาแบบง่ายๆก็จาก จากหกตัวใช่ไหมก็เหลือแค่สี่ตัว ทีนี้ถ้าเกิดว่ารับแลมันเดินต่อนะคะแล้วมันไม่ได้เด่นอยู่ในที่หลักร้อยใช่ไหมมันก็อยู่ที่สิบหน่วยก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้พอดีเลยค่ะท่านผู้ชมก็จะไม่เอาที่เลขศูนย์กับเลขห้านี่อาจารย์ตัดให้แบบคร่าวๆนะคะ อันนี้แล้วถ้าเราไขว้นะคะตามนี้เลยเอาหมดทุกตัวเลยคือศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ไล่มาอย่างนี้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็เอามาวางใกล้ๆกันก็คือหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วเราก็ ตัด ถ้าเราจะยึดสองสูตรนี้นะเป็นหลักเราก็จะตัดตรงนี้ออกอาจารย์ตัดไปเลยนะคะใครชอบก็เห็นตัวอยู่นะ ตัดออกไปเลยนะคะตัดด้วยความมั่นใจเลยนะคะท่านผู้ชม สาธุขอให้มาตามนี้นะคะอันนี้ถ้าเราตัดตรงนี้ไปแล้ว ตัวเลขที่เราชอบก็คือ เริ่มที่เจ็ดนะคะก็เจ็ดแถวนี้แหละ แล้วก็อันนี้จะต้องเริ่มที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งก็จะเริ่มตรงนี้นะหนึ่ง อ่ะหนึ่งตรงไหน หนึ่งสองสามสี่ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะเริ่มจากตรงนี้นะศูนย์ไม่เอานะแถวบนเนี่ยศูนย์ตัวนี้ไม่เอาก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งอาจารย์ก็ตีกรอบไว้ให้ตรงนี้ข้างบนนี้ก็คือไม่เอานะคะตัดออกไปเลย ข้างล่างนี้ก็ถ้าเป็นเออหนึ่งสองสามใช่ไหมก็หนึ่งอยู่นี่นะหนึ่งสองสามสี่อันนี้ข้างล่างนี้ก็ไม่เอาขีดออกไปเลยนะคะก็จะเหลือในกรอบนี้เท่านั้น กรอบนี้ถ้าเป็นสองแต้มสองตัวบนนะคะมีทั้งหมดหกตัวนี้ก็คือหนึ่งสองสี่เก้าสามห้านี่นะคะจากการชนนะคะที่อาจารย์ชนสอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะชนกี่สูตรกี่สูตรอะไรก็ว่าไปแต้มสองตัวบนอาจารย์ยกมาให้เลยนะคะนะนี่คือสอนแล้ว ได้เด่นนะคะหนึ่งสองสี่สำรองเก้าสามห้าเอาหมดนี่เลยนะคะจากการชนสองสูตรสามสูตรอะไรก็ว่าไปนะคะสี่สูตร สามสูตรนะคะสามสูตรนะชนที่สามสูตรนะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะสามสูตร เขียนเขียนไว้ก่อนเนาะ ชน ชนนะคะสามสูตร อ่าสามสูตรก็หนึ่งสองสี่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดไปนะคะก็จะชนที่สองสูตรก็มีเลขเก้าเลขสามแล้วก็เลขห้านี่นะคะ เห็นหรือยังคะชอบตัวไหนคะหมายตาหรือยัง อ๋อตามใจเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะตามนี้เลยแล้วตัวที่อาจารย์ชอบสำหรับงวดนี้ไม่ทราบว่าจะมาหรือเปล่าก็คือเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ แล้วเลขแปดนะ ใส่สีไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดเราชอบเลขแปด อ่ะแปดก็ก็วงกลมไว้เลยนะตรงนี้เลยใช่ไหมคะ แปดอยู่บรรทัดนี้ก็แสดงว่าแปดจะต้องไปจับกับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ตรงนี้นะคะแปดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าอะไรนี่นะคะประมาณนี้ชอบตัวไหนก็กลับตัวแบบนี้นะ แล้วทีนี้ถ้าเราเอาแต้มมาเลือกนะ เริ่มเอาเอาในกรอบนี่นะคะเอาในกรอบหนึ่งแปดนี่ค่ะแต้มเก้านะคะแต้มได้ตัวนี้ ค่ะ ต่อมาสองแปดแต้มศูนย์ไม่มีนะคะตัดออกไปตรงนี้นะคะแล้วก็สามแปดเป็นสิบเอ็ดแปดและเก้าสี่สิบเอ็ดเอาแต้มหนึ่งอยู่นี่นะคะได้อยู่นะ อันนี้ได้นะคะใส่ดาวไว้ให้อันนี้ก็ได้นะแล้วแต่ใครชอบนะคะ แล้วก็สี่แปดเป็นสิบสองนะแต้มอยู่ตรงนี้นะ อ่า มีอยู่แค่นี้นะคะถ้าถ้าห้าแปดมันนอกกรอบไปแล้วนะคะนอกกรอบแต่อาจจะเอ่อห้าแปดแปดห้านี่ไอใครจะไปเสี่ยงล่างก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นแต้มสามมันก็สวยอยู่นะคะล่างก็จะเด่นที่แต้มสามนะอันนี้อาจารย์พูดถึงล่างนะอันนี้คือบนนะเราสนใจบนอยู่ในกรอบสีแดงๆนี่นะคะมองเห็นนะนี่แล้วอาจารย์หมายตาแค่เลขแปดนะคะก็อยู่แค่นี้เองนะใครจะชอบเลขเจ็ดเลขอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าในในที่นี้สิบหน่วยอาจารย์ได้เลขแปดนะถ้าเป็นหน่วยก็เก้าศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หนึ่งก็คือ อยู่ตรงไหนที่เป็นเลขเก้า แปด แปดเก้ามันก็ไม่มีใช่ไหมคะท่านผู้ชมแปดเก้าแปดศูนย์อ่าก็ไม่มีนะคะท่านผู้ชมเน้นหนึ่งหนึ่งเลยค่ะตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะแปดหนึ่งนะที่อาจารย์ชอบนี่ค่ะตัวนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าจริงๆก็มีแค่สามตัวเนี่ยที่เรียงเรียงอยู่นี่นะคะถ้าเป็นห้าแปดมันอยู่นอกกรอบนะ นอกกรอบที่เราจะใช้สูตรเยี่ยมนะคะท่านผู้ชมกับสูตรลับแลนะคะจัดการไขว้กันเนาะ ตามที่เราทำมาทุกครั้งมันก็จะเข้าดีนะคะเป็นโต๊ดนะหรือว่าคู่ท้ายนะอย่างที่ผ่านมานึกภาพตามอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์มีอะไรให้ดูนิดนึงเนาะแถมให้นะตรงนี้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ยาวมากเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้ก่อนละกัน อย่างตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมันไม่ได้มันก็ไม่ได้เข้าทุกงวดนะแต่ว่าตั้งแต่งวดนี้มาอาจารย์สังเกตดูเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นจากใบตรวจอาจารย์นะตรงนี้นะคะเนี่ยแปดกับเก้ากับแปดกับหกนี่นะคะสองตัวนี้นะมันจะชนกันที่เลขแปดนะ ชนกันที่เลขแปดแล้วมันก็จะออกมาที่เดี๋ยวอาจารย์ขยับหน่อยนะเนี่ยค่ะ แปดเจ็ดสามมันเข้าที่เลขแปดตัวนี้นะ ของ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 งวดนี้นะใบตรวจนะแล้วต่อมางวดนี้นะคะถ้าเป็นสามกับเก้ากับสามกับเจ็ดนะตัวชนที่เลขสามตัวไม่ชนที่เลขเก้ากับเลขเจ็ดนะคะออกมาที่เก้าศูนย์เจ็ดนะเก้าศูนย์เจ็ดก็มาที่ตัวไม่ชนนี่นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะนี่สองงวดแล้วงวดนี้งวดที่สามนะให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ อันนี้ สามกับเจ็ดกับแปดกับสองนะคะท่านผู้ชมอันนี้อาจารย์ชอบเลขแปดนะแล้วก็เลขเจ็ดที่เราทำได้หลักร้อยอาจจะมาคู่นี้หรือเปล่าคะ ก็จะเป็นสามเจ็ดมาตัวหนึ่งหรือว่ากันงั้นก็แปดกับสองมาตัวหนึ่งอาจารย์ชอบคู่นี้นะคะนี่ค่ะ ชอบคู่นี้นะของใบตรวจเนี่ยให้ดูเฉยๆเนาะลองดูนะคะเผื่อใครจะชอบนะถ้ามันเข้าอาจารย์ให้ดูต่อถ้ามันไม่เข้าก็แล้วไปนะคะอาจารย์ก็ไม่ไม่รู้สูตรว่าเขาทำยังไงได้แบบนี้อันนี้ของเราทำมีสูตรนะคะ เลขแปดตัวเดียวเลยสองสูตรนะคะได้แปดทั้งคู่เลยนะคะ อ่าเป็นสูตรระยะยาวได้แปดกับสูตรระยะประมาณห้าหกงวดก็ได้เลขแปดอาจารย์สอนไปหมดแล้วนะถึงพูดได้นะคะเนี่ยอาจารย์ชอบแปดสำหรับงวดนี้นะคะชอบแปดอาจารย์ก็จะมาเล็งแปดในนี้ นี่ค่ะ แปดตัวนี้ ชอบนะคะมันติดอยู่นี่ ก็จะไปจับกับข้างบนนี้เลยเริ่มแต่ใครชอบอย่างนี้ตั้งแต่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าเลยก็ได้แล้วก็กลับตัวนะคะหรือว่าใครจะมาใช้ตรงใช้แต้มช่วยอะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนที่ชอบเอ่อตัวเดียวฟันธงง่ายๆหรือใครจะชอบแบบหว่านแหอะไรก็แล้วแต่นะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันอาจารย์ไม่ขัดใจใครทั้งสิ้นนะคะสุดแล้วแต่นะคะท่านผู้ชมเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ลดลงให้เนาะอีกสักหน่อยหนึ่งจะได้เห็นไอ้ข้างล่างอะไรที่อาจารย์เขียนให้นี่ มันมีแค่ตรงลับแลนะข้างล่างนี้ไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรแล้วโบเบนะมีแค่แค่นี้นะคะพอมองเห็นอยู่นะ ความหมายก็คือนะคะเอ่อ สามสิบหกชุดนี้นะคะถ้าใครชอบต้องอยู่คนละฝั่งกันนะคะถ้าเราชอบเลขแปดอยู่ตรงนี้ใครชอบเลขอื่นก็ตามก็ไปดูอยู่ฝั่งเดียวกันก็โอกาสการมาก็ น้อยกว่าที่อยู่คนละฝั่งกันแบบนี้นะคะความหมายนะ เออถึงมันจะมากตัวหน่อยแต่อาจารย์ไม่ได้อยู่ดีๆก็มาวางชุดนี้เลยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยนะคะท่านผู้ชมแต่นี้ถ้าเราเลือกแบบนี้เราก็มีตัวชอบอยู่ในใจเราแล้วแล้วก็สามารถคัดเลือกได้ใครจะเอาตัวไหนนะ แล้วก็ลองดูว่าแต้มเติมอะไรได้หรือเปล่านะคะตามนี้เนาะอ่าคลิปนี้จะเป็น สูตรสองตัวบนแบบสามสิบหกชุดนะคะ เอฟ ซี ก็ขอมาเป็นจำนวนมากอาจารย์ก็วางให้แล้วนะคะ อ่าถ้าจบจากคลิปนี้จะไปคลิปไหนต่อเดี๋ยวเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ดูด้วยว่าใครช่วยอาจารย์ชมโฆษณามากน้อยเพียงไหนนะคะ ถ้าเกิดเป็นที่ถูกใจอาจารย์อาจารย์ก็จะวางในสูตรที่ท่านผู้ชมต้องการนะคะเอาตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ